หั่นทำจำนวนนะครับ ก็เนี่ยได้ชิ้นตาเยอะแยะเลยนะครับ เยอะแยะแล้วก็ มีหน่ออีกนะหน่อใหญ่ๆอยู่ นะหน่อ ด่างๆด้วยนะครับด่าง เนี่ยเดี๋ยวก็ต้องมาหั่นเอาตัวชิ้นตาแยกมาอีก แล้วก็อีกชิ้นแล้วก็อีกหน่อหนึ่ง ต้นนี้ก็ด่างทุกใบใช้ได้อยู่ นะครับ เชื้อดี นะครับเชื้อดีเพราะด่างทุกใบ แล้วก็ มีหน่อเล็กเลยว่าต้องอนุบาลเพิ่มเพราะว่ามันยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่แต่ว่าเราก็ต้องหั่นมันเพราะว่า คล้ายๆว่าต้นไม้มันพอมันโตเต็มที่เนี่ยมันออกดอกแล้วมันก็จะเริ่มมีอาการชะลอ การเติบโต มากเกินกว่าที่เราคิดว่าจะบำรุงเราก็เลยใช้วิธีการ หั่นทำจำนวนเลยนะครับ จริงๆแล้วมันมีดอกแล้วด้วยต้นนี้แต่ว่าเรา มีหลายต้นที่มันมีดอกก็เลยไม่ใช้ดอกของต้นนี้ นะต้นไหนที่มีดอกและแข็งแรงเราก็เอามาผสม นะครับเอามาผสมกับลูกผสมอื่นที่เราสนใจจะผสม นะครับ ก็หั่นทำจำนวนต่อไปนะครับสำหรับบุตรเหลือง นะบุษราคัมเหลือง นี่ถ้าเกิดไม่มีปัญหารอดหมดนะก็ได้อีกหลายต้นเลยนะเพราะว่า บางหน่อมันก็จะเนี่ย มันก็จะขึ้นอยู่แล้วเนี่ยนะติดรากมานิดนึงนะครับไม่ใช่บางหน่อมีหลาย อันเนี้ยชิ้นก้นเห็นไหมราก เนี่ย อีกหลาย หลายหน่อเลยไม่รู้มันจะงอกได้แค่ไหนนะครับ อีกเยอะครับอีกเยอะนะอีกเยอะก็จะได้มาปลูก ทำจำนวนแล้วเดี๋ยวได้แบ่งอีกที เอาแค่ เนี่ยตอนนี้เห็นไหม มันเป็นรุ่น ใช่ไหมรุ่นแม่รุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยรุ่นหลานเนี่ยเล็กๆแต่ว่าก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ก็ต้องค่อยๆอนุบาลมัน แต่ก็ด่างดี นะเพราะว่า ต้นนี้นี่ เชื้อด่าง ดีทุกใบนะครับอันนี้ต้นนี้ก็ตั้งแม่ต่อไป ตั้งแม่ต่อไปมีรากให้อยู่ ก็ ให้เห็นว่าการทำงานของในตัวต้นบุษราคัมเนี่ยมันเริ่มจากที่เราตั้งแม่ พอมันเป็นต้นแม่มันออกหน่อ แล้วก็ต้นมันก็จะเริ่ม ต้องหาอาหารเยอะขึ้นนะครับ ไม้มันก็จะอาจจะมีการทรุดไปบ้างนะครับเราก็ทำการยกยอดบ้างหรือไม่ก็ เอาออกมาเพื่อที่จะมา หั่นทำจำนวนอย่างอันเนี้ยต้นนี้ผมก็ยกยอดไปแล้วนะยอดอยู่ข้างล่างนี้ นะแล้วก็เดี๋ยวรอให้ คือปกติพืชเนี่ยถ้าเกิดว่ายอดมันหายไปใช่ไหมฮอร์โมนมันก็จะมีถึงฮอร์โมนพืชนะครับ มันก็จะมา บำรุงไอ้ต้นด้านข้างพอเรายกยอดปุ๊บเนี่ยมันก็แตกใบใหม่นะเดี๋ยวรอมันโตขึ้นมาหน่อย แล้วถ้ามันโตหน่อยแล้วค่อยว่ากันอีกทีว่าจะยกแยกไปปลูกไหม ทีนี้ถ้าต้นไหนเนี่ยมันโตแล้วก็จริงแล้วมันก็ยังแข็งแรงอยู่นะแล้วก็ให้ดอกแล้วก็ใช้ดอกผสม นะก็คือเลี้ยงมันต่อไป แล้วแต่ต้นนะมันแล้วแต่ต้นว่าต้นไหนมันจะมีความสามารถแค่ไหนบางต้นมันก็ ไม่ค่อยไหวนะเราก็จัดการ ลดภาระของต้นแม่นะอย่างเช่นเนี้ย เนี่ยเดี๋ยวผมก็ต้องเปลี่ยนไอ้กระถางนี้ออกนะครับแล้วก็เอาต้นอื่นที่มันมีโอกาสจะโต มาลงนะ ต้นนี้เหมือนกันเนี่ยมี4หน่อนะแต่ดูอาการแล้วมันไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่ ก็แสดงว่า มันอาจจะกำลังแทงหน่อรุ่น หลานนะใช่ไหมฮะเห็นไหม เห็นหน่อนี้ไหม เนี่ยนี่แม่ใช่ไหมนี่ลูกใช่ไหมแล้วนี่ลูกออกลูกออกลูกอีกก็เป็นหลาน นะ แล้วก็ถึงว่าต้นใหญ่ๆนี้ต้องให้มันกินดีๆนะต้องให้มันอาหารถึง นะให้รากมันขาว แต่ถ้าเราให้เต็มที่แล้วมันก็ยังรู้สึกไม่ดีขึ้นไม่สวยอะไรเงี้ยไม่ อันนี้ก็ต้องพิจารณาละ จริงๆต้นนี้ก็ถือว่า โหลดเยอะเหมือนกันนะเพราะใบมันเล็กลง นะครับใบมันเล็กลง ต้นนี้นี่มันไม่มีปัญหาอะไรเลยเพราะมันไม่ออกหน่อไอ้นี่ก็ประเภทนี้ก็เดี๋ยวจะโดน เดี๋ยวก็จะโดน ตัดแช่ไปเลย นะพอหน่อใหม่ออกมาก็ค่อยดึงต้นนี้ไปแยกทำจำนวน นะครับด่างทุกใบด่างทุกใบ นะครับช่วงนี้ก็ต้องอย่างนี้แหละครับเพราะว่ามันถึงรอบวงรอบของมันละ ไอ้ต้นนี้ไม่เกี่ยวใช่ไหมต้นนี้ก็คือเพิ่งตั้งแม่มันก็ยังไม่มีลูก ก็ยังตั้งได้อีกพอสมควรคือปีหน้าต้นนี้ก็คือปีหน้าค่อยจัด นะส่วนต้นไหนที่ออกลูกแล้วก็ ถ้ามันไม่แข็งแรงจริงก็ต้องจัดมันปีนี้แหละนะครับ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งเนี่ยถ้าใบมันเริ่มดูอาการแล้วไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่เราก็จัดเลย นะครับก็แล้วแต่ต้นแล้วแต่สเต็ปการทำงานนะครับแล้วก็มีหน้าที่เลี้ยงให้มันรอดแล้วกัน นะครับทีนี้พอเราหันไปหันมาไอ้สวยๆไว้โชว์ไว้ถ่ายสวยๆมันก็ไม่ค่อยมีแล้วทีนี้ก็ มันก็จะไม่มี <laughs> ไม่ได้ดูของสวยแล้ว เหลือแต่มันจะเล็กไปหน่อย ค่อยๆเลี้ยงไป ช่วงนี้ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับทำไปเรื่อยๆเห็นไหม ไปเรื่อยๆเนี่ย ต้นนี้ก็ต้นยอดนี่คือต้นแม่ของเขาต้นยอด ก็เดี๋ยวก็ แช่น้ำยาสารยูกิ แล้วก็ พัสบางส่วนที่ช่วยทำให้เกิดรากง่ายขึ้นค่อยๆเร่งไป ก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับไล่ไปเรื่อยๆมันก็ขยายจำนวนไป นะครับก็ เล่าสู่กันฟังว่า มาถึงจุดที่จะต้องหั่นแล้วก็ต้องหั่นนะครับแยกก็ต้องแยก สำคัญคือเราก็เลือกต้นที่มัน ด่างทุกใบเราจะได้ลุ้นนะครับง่ายหน่อย ได้ลุ้นไอ้ต้นที่ต้นออกมาแล้วด่างมันเหมือนกับที่เราต้องการ โอเคครับสวัสดีครับฝากช่องยูกิด้วยครับ YukiTopku ด้วยครับขอบคุณนะครับ